มีพระสูตรหนึ่งที่ระลึกได้ ในขณะนี้เกี่ยวกับเรื่อง การสลดสังเวชต่อความตายที่ มีอยู่ใน โลกปัจจุบันขณะนี้ ชื่อปโตทสูตร ซึ่งในพระสูตรนี้พระองค์ทรง เปรียบ ด้วยม้าอาชาไนยสี่จำพวก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายม้าอาชาไนยตัวเจริญสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ ม้าอาชาไนยตัวเจริญบางตัวในโลกนี้ พอเห็นเงาประตัก เขาก็ย่อมสลดถึงความสังเวชว่าวันนี้นายสารถีผู้ฝึกม้าจะให้เราทำเหตุอะไรหนอ เราจะตอบแทนแก่เขาอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายม้าอาชาไนยม้าอาชาไนยตัวเจริญบางตัวในโลกนี้ แม้เห็นปานี้ก็มีนี้เป็นม้าอาชาไนยตัวเจริญที่หนึ่งมีปรากฏอยู่ในโลกคือประเภทที่หนึ่งเนี่ยแค่ได้เห็นเงาประตักก็คือประตักนี้ก็คือเครื่องมือสำหรับในการฝึกม้าสลดสังเวชแล้วก็ยอมให้สารถีฝึกนี่คือประเภทที่หนึ่งส่วนอีกประเภทหนึ่งม้าอาชาไนยบางตัวในโลกนี้แม้เห็นเงาประตักก็ไม่สลดไม่สังเวชแต่เมื่อถูกแทงด้วยประตักที่ขุมขนจึงสลดถึงความสังเวชคือประตักจดที่ขุมขนนะจึงเกิดความสลดสังเวชแล้วก็ยอมให้นายสารถีฝึกอันนี้คือม้าอาชาไนยตัวเจริญประเภทที่สองส่วนประเภทที่สามคือม้าอาชาไนยตัวเจริญบางตัวในโลกนี้เนี่ยได้เห็นเงาประตักก็ไม่สลด ประตักจดที่ขุมขนก็ไม่สลดเนี่ย แต่เมื่อถูกแทงด้วยประตักถึงผิวหนังจึงสลดเนี่ยจึงยอมให้สารถีเนี่ยฝึกเสียโดยดีนี่คือประเภทที่สามม้าอาชาไนยอีกประเภทหนึ่งก็คือเห็นเงาประตักก็ไม่สลดสังเวชนะประตักจรดถึงขุมขนก็ไม่สลดสังเวชนะถูกแทงด้วยประตักถึงผิวหนังก็ไม่สลดไม่สังเวชนะแต่เมื่อถูกแทงด้วยประตักจนถึงกระดูกจึงเกิดสลดสังเวชนะแล้วก็ยอมให้นายสารถีฝึกเสียโดยดีนัยยะของม้าอาชาไนยสี่จำพวกนี้พระองค์ก็ทรงมาเปรียบเทียบว่าบุรุษอาชาไนยสี่จำพวกก็ลองมาน้อมทำเข้ามาในตัวเองว่าเราเป็นบุรุษอาชาไนยประเภทไหนในสี่จำพวกนี้คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือบุรุษอาชาไนยผู้เจริญบางคนในโลกนี้ได้ฟังว่าบ้านหรือนิคมโน้นมีหญิงหรือชายถึงความทุกข์หรือทำกาลกิริยาก็คือถึงแก่ความตายเขาย่อมสลดถึงความสังเวชเพราะเหตุเป็นผู้สลดสังเวชจึงเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยวย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะ ด้วยนามกายและได้เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาม้าอาชาไนยตัวเจริญพอเห็นเงาประตักย่อมสลดถึงความสังเวชฉันใดเนี่ย บุรุษอาชาไนยนี้เนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ก็เปรียบฉันนั้นเหมือนกันคือ แค่เพียงได้ยินว่ามีคนตายเนี่ยก็น้อมทำเข้ามาในตัวเองว่าแม้ตัวเองก็ต้องตายเหมือนกันก็มาทำความเพียรเหมือนตัวเราเหมือนกันในสมัยที่ยังไม่ได้มาฟังธรรมของพระศาสดาที่แท้เนี่ยก็ได้ยินได้เห็นคนตายก็เกิดความสลดสังเวชแค่เพียงชั่วพักชั่วครู่มีความหดหู่ใจชั่วพักชั่วครู่แล้วก็พอผ่านไปเจ็ดวันสิบวันหนึ่งเดือนสองเดือนก็ลืม ก็กลับไป ใช้ชีวิตแบบโลกโลกต่อไป ไปเสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่อไปแม้กระทั่งบางความเชื่อใน งานที่มีความตายเกิดขึ้นเนี่ยก็เพื่อไม่ให้เจ้าภาพเกิดความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยก็จัดมหรสพรื่นเริงเพื่อไม่ให้เจ้าภาพ เกิดความเศร้าสลดเสียใจเนี่ย อันนี้ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่ใช้เหตุปัจจัยอันนั้นน่ะ มาตั้งต้นทำความเพียร เพื่อให้ถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้เพื่อทำให้แจ้ง ก็คือมาเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เพื่อให้เข้าถึงความจริงอันประเสริฐนั่นเอง หรือนิพพานนั่นเองอันนี้ก็คือความเห็นของ ชาวโลกส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นมามาดูบุรุษอาชาไนยตัวเจริญประเภทที่สองนะบุรุษอีกประการหนึ่งบุรุษอาชาไนยผู้เจริญ บางคนในโลกนี้ นะไม่ได้ฟังนะว่าบ้านโน้นนิคมโน้นมีหญิงหรือชาย ได้รับทุกข์หรือถึงแก่ความตายแต่เขาได้เห็นเลย หญิงหรือชายถึงความทุกข์หรือ ถึงแก่ความตายเองจึงเกิดความสลดนะสังเวช เพราะเหตุนั้นนะจึงเป็นผู้สลดสังเวชแล้วจึงตั้ง จึงเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยว กระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและก็เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญามาไทยในตัวเจริญประเภทที่สองเนี่ยคือประตักถึงรูขุมขนเนี่ยถึงความสลดสังเวชแม้นฉันใดบุรุษอาชาไนยผู้เจริญประเภทนี้ก็เป็นฉันนั้นเหมือนกันก็คือประตักนะถึงขุมขนแล้วก็อีกประเภทหนึ่งบุรุษอาชาไนยผู้เจริญบางคนในโลกนี้ไม่ได้ฟัง ว่าบ้านโน้นหรือนิคมโน้นมีหญิงหรือชายถึง ความทุกข์หรือทำกาลกิริยาถึงความตายและก็ไม่ได้เห็นหญิงหรือชาย ได้รับทุกข์ หรือทำกาลกิริยาเองก็ถึงแก่ความตายเองแต่ญาติสาโลหิตของเขาได้รับทุกข์หรือทำกาลกิริยาถึงแก่ความตายอันนี้ก็ใกล้ตัวเข้ามาก็คือ คนใกล้ตัวบิดามารดาสามีบุตรภรรยาถึงแก่ความตายจึงสลดถึงความสังเวชเพราะเหตุนั้น เป็นผู้สลดแล้วจึงตั้งจึงเริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา อันนี้คือม้าอาชาไนยเปรียบกับม้าอาชาไนยตัวเจริญประเภทที่สามส่วน ประเภทที่สี่คือ บุรุษอาชาไนยผู้เจริญบางคนในโลกนี้เนี่ย ก็คือไม่ได้ฟังว่าบ้านโน้นหรือนิคมโน้นเนี่ยมีหญิงหรือชายได้รับทุกข์หรือถึงแก่ความตาย และก็ไม่ได้เห็นหญิงหรือชาย นะได้รับทุกข์หรือถึงแก่ความตาย ทั้งญาติสาโลหิตของเขาก็ไม่ถึงความทุกข์หรือถึงแก่ความตาย แต่ตัวเขาเอง ได้รับทุกขเวทนา นะทางสรีระกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจแทบจะนำชีวิตไปเสียนะ ถูกต้องแล้วเขาจึงสลดสังเวชเพราะเหตุนั้น เป็นผู้สลดแล้ว เริ่มตั้งความเพียรไว้โดยแยบคายมีใจเด็ดเดี่ยว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปรมัตถสัจจะด้วยนามกายและเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ม้าอาชาไนยตัวเจริญที่ถูกแทงด้วยประตักถึงกระดูก ถึงความสลดสังเวชแม้ชั้นใดเรากล่าวบุรุษอาชาไนยผู้เจริญ นี้เปรียบฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนทั้งหลาย บุรุษอาชาไนย ผู้เจริญบางคนในโลกนี้แม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ นะเป็นบุรุษอาชาไนย ผู้เจริญที่สี่ปรากฏอยู่ในโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษอาชาไนยผู้เจริญสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกลองน้อมสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องของ ม้าอาชาไนยสี่จำพวกและบุรุษอาชาไนยสี่จำพวกว่าเราอยู่ในประเภทไหน เท่าที่พิจารณาก็คือ แม้เราในอดีต ที่ผ่านมาก่อนที่จะได้มาฟังคำสอนของพระศาสดาที่แท้ๆเนี่ย ก็ไม่ได้เข้าอยู่ในกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้เลย คือแม้จะมีความสลดสังเวช อยู่บ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำความเพียรยังไงเพราะว่า ปัญญายังไม่ถึงแล้วก็เหตุปัจจัยยังไม่พร้อม ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงก็กลับไปเสพกามไป ยินดีในลาภสักการะและเสียงสรรเสริญลาภยศสรรเสริญสุขต่อไปนั่นเอง มนุษย์ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่วันหนึ่งที่มีเหตุปัจจัยถึงพร้อมแล้วได้มีโอกาส มาฟังคำสอนของพระศาสดาจริงๆที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ จึงเข้าใจเลยว่า มันเป็นการยากจริงๆที่ใครคนใดคนหนึ่ง แม้ได้เห็น ความตาย หรือความเจ็บป่วยสิ่งที่เราได้เห็น เกิดขึ้น กับคนใกล้ตัวก็ไม่รู้จะหาหนทางอย่างไรเพื่อจะหลุดพ้น ก็ได้ยินว่าพระศาสดา มีบังเกิดขึ้นในโลกแต่ก็ไม่มี ผู้นำคำสอนของพระศาสดาแท้ๆเนี่ยมาบอกกล่าวหรือบอกหนทาง ว่าเราควรจะเริ่มปฏิบัติอย่างไร มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เสพกามเต็มที่เลย ไม่ว่าแม้กระทั่งในงาน ศพซึ่งมีคนตายก็ยังนำมหรสพไปเล่น นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่รู้หนทางจริงๆอันนี้ก็ได้เหตุปัจจัยของแต่ละคนนั่นเอง แล้วปัญญาหรือ ความไม่รู้ ก็คือตัวโมหะนั่นเองยังครอบงำอยู่ ก็ยังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะต่อไปก็ เมื่อถึงเหตุปัจจัย ถึงพร้อมแล้วก็จะมีสักวันหนึ่งแต่ไม่รู้ชาติไหน ก็โชคดีเป็นความโชคดีของเราจริงๆที่ แม้วันนี้เราได้เห็นหนทางแล้ว กำลังทำความเพียร ให้ยิ่งขึ้นให้ยิ่งขึ้น เท่าที่อินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นการไปคิดว่าเออเรา ควรจะหาความสุขใส่ตัวไว้ในชีวิตเนี่ยเท่ากับเป็นการเพิ่ม กามเครื่องผูกให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น การที่จะมาปล่อย หรือมาวางในช่วงเวลาเพียงสั้นๆหรือแม้บางคนเนี่ยร่างกายแก่ชราถึงแก่ความใกล้ความตายแล้วเนี่ยโรคภัยเบียดเบียนแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะ มาละวาง นะทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้อง ลาภสักการะต่างๆเนี่ยเพื่อจะสละออกเพราะว่านิพพานนั่นน่ะคือความไม่อะไรเนี่ย มันก็ต้องทำตามลำดับก็เริ่มจากการปล่อยและการวางจาก สิ่งรอบกายก่อนก็คือญาติพี่น้องทรัพย์สินเงินทอง และก็ ค่อย ทำความเพียรโดยแยบคายในเรื่องของธรรมที่ละเอียด ที่เกิดขึ้นภายในจิต ที่จะให้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและสิ่งนั้นก็มีความดับไป เป็นธรรมดาจนเห็นว่านี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่เป็นเรานี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็คือเป็น ที่สุดแห่งธรรม ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นเอง